ก็คือช่วยอธิบาย คำว่าอานาปานสติกับสติปัฏฐานสี่ซึ่งซึ่งบางทีที่ไปเนี่ยนะฮะ บางสำนักอย่างของหลวงพ่อจรัญนี่ท่านจะบอกว่าสติปัฏฐานสี่ นะฮะบางสำนักก็บอกว่า ถือแนวอานาปานุสติสองคำนี้มันต่างกันยังไงนะฮะอาจารย์
ถ้าเอาตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ดั้งเดิมเลยเนี่ยนะสติปัฏฐานสี่ ก็คืออานาปานสตินั่นเองอานาปานสติก็คือสติปัฏฐานสี่ได้ แต่แยกกันโดยความต่างทางหน้าที่นะทางทางการทางการประพฤติปฏิบัติเบื้องต้น อานาปานสติเนี่ยขอให้จำไว้อย่างนี้ก็แล้วกันว่าเป็นเป็นบรรทัดฐานสำคัญเป็นเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ของสติปัฏฐานสี่นะส่วนสติปัฏฐานสี่เนี่ยครอบคลุมหมดเลยไม่ว่าจะ ลมหายใจอิริยาบถความอึดอัดความสุขความทุกข์นะจิตใจที่อยู่ในภาวะสงบบ้างฟุ้งซ่านบ้างหรือว่าไอ้มีภาวะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันครอบคลุมที่สติปัฏฐานสี่หมดแต่ว่าอานาปานสติเนี่ยจะครอบคลุมเฉพาะตรงที่ว่าเราหัดรู้อย่างเมื่อครู่เนี่ยที่ผมไกด์ไปเนี่ยนะเอ่อให้รู้ว่าร่างกายเนี่ยมันบางทีมันต้องการลมเข้าบ้างร่างกายบางทีต้องการลมออกบ้างตรงนั้นคือจุดเริ่มต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสในขั้นต้นนะว่า หายใจออกให้รู้ว่าหายใจออกหายใจเข้าให้รู้ว่าหายใจเข้า คือเอาแค่นี้เอาแค่ตรงนี้เนี่ยถ้าเราตีโจทย์ไม่แตกเนี่ยนะมันจะดูไม่เป็นกันทั้งชีวิตเลย แต่ถ้าหากว่าเข้าไปอยู่ในภาวะที่มันรีแลกซ์ได้พร้อมที่จะรู้ได้ตรงนี้แหละที่คุณจะรู้จักอย่างแท้จริงว่าเมื่อไหร่ถึงเวลาลมหายใจควรเข้าเมื่อไหร่ถึงเวลาลมหายใจควรออกนะไม่ใช่หายใจเข้าหายใจออกด้วยความอยากเร่งให้มันสงบเนี่ยตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของอานาปานสติ เมื่อเริ่มต้นแบบนี้มีความหมายยังไงมันมีความหมายว่าพอคุณเห็นชัดว่าเดี๋ยวลมก็เข้าเดี๋ยวลมก็ออกเนี่ย นะมันมันเห็นอยู่ว่าลมเข้าลมออกมันไม่เที่ยง ลมเข้าอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวมันต้องออกออกอย่างเดียวไม่ได้บางทีมันต้องหยุดหยุดพักหยุดพักไปเดี๋ยวมันต้องเข้าใหม่ เนี่ยตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของอานาปานสติมันจะค่อยๆทำให้เกิดความเห็นชัดกระจ่างในขั้นต่อๆไปคือเห็นว่า ไอ้ลมเข้าลมออกเนี่ยบางทีมันก็เข้ายาวบางทีมันก็ เข้าสั้นนะขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันต้องการแค่ไหนมันไม่เที่ยงเหมือนกันมันไม่แน่นอนไม่ใช่ว่าต้องเข้าต้องออกเนี่ยเป็นความไม่เที่ยงอันเดียวที่คุณจะเห็นแต่ความยาวความสั้นคุณก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงได้ด้วย ตรงความไม่เห็นว่าเอ่อเดี๋ยวมันก็เข้าเดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็ยาวเดี๋ยวมันก็สั้นจะทำให้คุณเกิดอุปทานยึดไปว่าเนี่ยลมหายใจของคุณเป็นลมหายใจของคุณมาตลอดทั้งชีวิตแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่จิตของคุณตั้งอยู่ในภาวะรู้ตั้งอยู่ในภาวะผู้สังเกตเห็นว่าเดี๋ยวมันเข้าออกเดี๋ยวมันก็ยาวเดี๋ยวมันก็สั้นคุณจะเริ่มเห็นลมหายใจต่างไปทั้งๆที่ลมหายใจมันเข้าออกเหมือนเดิมแต่คุณจะรู้สึกเกี่ยวกับลมหายใจต่างไปคุณจะรู้สึกว่าลมหายใจมันไม่ใช่บุคคล มันเป็นแค่ธาตุลม จากนั้นเนี่ยมันจิตมันจะเริ่มเป็นสมาธินะมันจะเริ่มเข้าสู่สมาสภาวะผู้รู้ผู้ดูที่คงเส้นคงวา มันจะเริ่มเห็นว่ามีจิตแยกเป็นต่างหากอันหนึ่งนะมีความสว่างมีความนิ่งอยู่มีความเป็นผู้รู้อยู่ว่าลมหายใจเนี่ยเข้าให้ดูออกให้ดูมันเป็นคนละส่วนกันแล้วทีนี้พอเราเริ่มเห็นว่าไอ้ลมหายใจมันไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวเรานะมันก็สามารถลามขึ้นมาอย่างตอนที่คุณรู้สึกว่าลากลมหายใจเข้าออกแล้วเกิดความรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า ร่างกายมันปรากฏชัดกว่าปกติ ร่างกายในท่านั่งเนี่ยปกติเนี่ยคุณจะอยู่กับล่องลอยอยู่กับความคิดมันจะจับอยู่ความกับความคิดอยู่ตลอดเวลาแต่ทีนี้พอดูลมหายใจเป็นร่างกายมันก็ปรากฏชัดพอร่างกายปรากฏชัดคุณก็สามารถดูต่อได้ว่าอิริยาบถไม่ว่าจะตั้งอยู่ในท่าใดมันไม่เที่ยงเสมอเพราะว่าธรรมชาติของกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีอาการเกร็งเข้ามาต้องการอาการคลายตัวความต้องการคลายนั่นแหละคือธรรมชาติของร่างกายที่จะบีบบังคับให้ท่าต่างๆมันไม่เที่ยง มันจะเห็นอย่างนี้ว่าไอ้ที่กระดุกกระดิกหรือเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของร่างกายไม่ใช่ว่ามีใครคนใดคนหนึ่งไปบังคับมันได้ จากนั้นคุณก็จะเห็นเข้าไปอีกนะว่าแม้แต่ความรู้สึกชุ่มชื่นความรู้สึกเป็นสุขความรู้สึกโสมนัสอันเกิดจากการมีสมาธิอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันก็แสดงความแปรปรวนแสดงความไม่เที่ยงให้เห็นได้นะตรงนี้คือส่วนของอานาปานสติ แม้แต่ความฟุ้งซ่านแม้แต่ความสงบเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ให้ดู นี้ในส่วนของอานาปานสติเนี่ยเราสามารถพิจารณาได้ว่าเอ่อคือถ้าถ้าแตกออกไปเป็นกายเวทนาจิตธรรมอย่างละเอียดจริงๆเนี่ย ตรงนั้นจะครอบคลุมเรียกว่าเป็นสติปัฏฐานสี่เพราะว่าหมายรวมเอาทั้งหมวดของกายเวทนาจิตแล้วก็ธรรมเข้าไว้ด้วยกันครบถ้วนบริบูรณ์นะ พูดง่ายๆอานาปานสติเป็นจุดเริ่มต้นของสติปัฏฐานสี่ นะสติปัฏฐานสี่ครอบคลุมอานาปานสติเข้าไว้ในตัวแล้ว นะ อย่าไปแยกว่ามันเป็นต่างหากจากกัน แต่จริงๆแล้วอานาปานสติที่ครบวงจรนะ คนคนน้อยมากที่จะเข้าใจพอไปนั่งดูลมหายใจเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกไปเพ่งจับอยู่อย่างนั้นนะด้วยอาการผิดๆเนี่ยก็เรียกว่าตัวเองทำอานาปานสติแล้วทั้งๆที่จริงๆนะ มันไม่ใช่แค่นั้นพระพุทธเจ้าให้ดูด้วยว่าแม้กระทั่งความสุขก็ไม่เที่ยงแม้กระทั่งจิตสงบบ้างฟุ้งซ่านบ้างก็ไม่เที่ยงท่านให้ดูในขณะที่กำลังทำอานาปานสติอยู่นั่นแหละนะครับ